การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร มีวิสัยทัศน์ด้านคุณธรรม นำการพัฒนาด้วยการบริหารจัดการศึกษาทุกระดับแบบบูรณาการ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน สร้างงาน สร้างอาชีพ มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน องค์กรมีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย ดังนี้ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู มุ่งมั่นจะช่วยให้องค์กรสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมที่โดดเด่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมีการกำหนดเป้าหมายความดีที่อยากทำ คือ ทำงานเป็นทีม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พอเพียง ครองตน ครองคน ครองงาน สวดมนต์ไหว้พระ ปัญหาที่อยากแก้คือ พัฒนาสภาพแวดล้อมในองค์กร ทำงานเป็นทีม มีจิตสำนึกที่ดีเสียสละ มีอุปกรณ์พร้อมใช้ สื่อสารสุภาพ มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม โดยส่งเสริมให้บุคลากร ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อปลุกฝังค่านิยมที่ดีในการปฏิบัติราชการ และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง โปร่งใส และยั่งยืน ได้ดำเนินกิจกรรมประชุมผู้บริหารองค์กรและบุคลากรในสำนักงาน เพื่อประกาศเจตนารมณ์บุคลากร ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม พัฒนาสู่การเป็นคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น มีการยกย่อง เชิดชู บุคลากรและหน่วยงานที่มีคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวบรวม เผยแพร่องค์ความรู้ของหน่วยงาน ส่งเสริมให้บุคลากร แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการในวันจันทร์ เพื่อสร้างความเป็นระเบียบแบบแผน และปลูกฝังความตระหนักในกฎระเบียบของทางราชการ ดำเนินกิจกรรม ห้า สอ ได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ และสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสม กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นการสร้างกุศล และยังมีกิจกรรมการบริจาคโลหิต เนื่องในวันครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริจาคโลหิตได้ทำความดี และเสียสละเพื่อส่วนรวม ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยบุคลากรของสำนักงาน ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และการแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณ ผ่านกิจกรรมวันสงกรานต์ มีการสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เพื่อเป็นความสิริมงคลในชีวิต และส่งเสริมอัตลักษณ์ไทย วัฒนธรรมไทย การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร เป็นกระบวนการที่อาศัยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทุกระดับ เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็ง มีคุณธรรมจริยธรรม และสามารถเป็นต้นแบบให้แก่หน่วยงานอื่นได้อย่างยั่งยืน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม เพื่อสร้างสังคมแห่งคุณธรรมที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป